ถ้ามาลูกตอมีไม้มีถ้ามาเงาะมีไม้มีนะคะเรียนมีไม้มีเรียนเป็นหน่วยก็ยังจำปามีไม้ยังนะคะถ้ามาจำปายังกี่หน่วยหน่วยเดียวถ้ามาเขาจองไปแล้วไหมเขาจองไปตั้งนานเลยค่ะพอทำท้าพอได้กลิ่นนะคะปรากฏว่าอ้าวนะคะมีคนจองเรียบร้อย
วันนี้ก็เดี๋ยวทางทีมของตำบลท่าข้ามวันนี้กำลังเตรียมการอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้า ปรุงเสร็จเรียบร้อยก็เชิญมาชิมนะคะ ค่ะ เมนูของคณะกรรมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลท่าข้ามค่ะนะคะ วันนี้ก็เอานำทีมงานมาร่วมกันปรุงอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
วันนี้ก็แกงขุมทรัพย์กลางป่าค่ะ เราจะมีอะไรในป่าบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
อันนี้อุบไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนค่ะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะคะว่าขุมทรัพย์ของคอนโทงคอนโทงแล้วก็เป็นไอไรนิวเขาทำนะคะแกะสลักไปอย่างสวยงามนะคะแกงขุมทรัพย์กลางป่าหน่อไม้เชียงรุ่นนะคะเชียงรุ่นเฮ้อเรื่องแกงก็อยู่ในป่าน้ำทีก็อยู่ในป่ากล้วยป่าเกลือป่าแล้วก็พงละแม่ละแม่ละแม่นะคะต่อที่ป้าทิวใครจะเป็นตัวแทนก็ป้าทิวมาจ้ะ ตัวแทนหน่อยค่ะป้าทิวมากลุ่มก็ได้มาจากมา
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อำเภอปะทิวของเรานะคะ มาด้วยเมนูข้าวคลุกกะปิค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะคะ ว่าข้าวคลุกกะปิของปะทิวเนี่ยจะเหมือนกับที่อื่นหรือเปล่านะคะ
ค่ะมาจากอำเภอหลังสวนนะคะ วันนี้เรามาด้วยเมนูแกงส้มสามมงค่ะ มงมงเท่งมงคือว่ามงที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นมังคุดค่ะ มังคุดเป็นราชินีแห่งผลไม้ค่ะหนึ่งมงค่ะ และมงที่สองนะคะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนก็เป็นราชาแห่งผลไม้ก็อีกหนึ่งมงค่ะ และมงที่สามนะคะ เป็นเงาะค่ะ สาวนุ้ยรู้ไหมคะว่าเงาะเป็นมงยังไง เงาะ
โอ้ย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 นะคะทีแรกหนูนึกว่ารู้ไหมคะว่าทำไมเงาะถึงมงไม่บอกว่าในจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนั้นนะคะรจนานะคะเสี่ยงพวงมาลัยให้เจ้าเงาะเอ่อคนที่มงน่าจะรจนาไม่ใช่เงาะนะคะ
สวัสดีค่ะอำเภอสวีวันนี้นำเสนอยำสาวใจเด็ดนะคะท่านผู้ชมห้ามเปลี่ยนนะคะ ส่วนประกอบของเรานะคะเป็นพืชผักพื้นถิ่นโบราณคือใบส้มมะงัวค่ะ ซึ่งเป็นผักที่ปลอดสาร เป็นหมูที่มาจากกลุ่มเลี้ยงหมูที่ปลอดปลอดสารเหมือนกันค่ะที่มานำมาขายในนี้ค่ะเน้นโครงการของอาหารปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ปักเลี้ยมจุ๊บอยู่นี่หมายความว่าพื้ ไม่ใช่โนราเคยเลี้ยมเลยใครจะเลี้ยมจุ๊บมันนี่อ่ะงงไม่เลยนะคะ อ๋อต่อไปดูนะคะระเบิดอ่ะมาดีค่ะ
สวัสดีครับผมจากปะโตนะครับวันนี้ก็นำเมนูอาหารที่ได้ชื่อว่า ยำผักกูดสูตรโบราณนะครับโบราณจริงนะขนาดพูดมาวันเนี่ยผมยังบอกโบราณวันนี้เลยเนี่ยน่าอะไรที่นะปะโตเนี่ยนอกจากเรามีเล็กในเรื่องของอ่าโปรยกโปรยเทือนวันนี้นะมาไปวันนี้เราก็นำเอาผักกูดเป็นผักพื้นที่เนี่ยมานำเสนอนะครับแล้วก็ถือว่าเมนูเนี่ยโบราณจริงๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่พอทัด เนี่ย ทำมาห้องกินมาแต่เล็กๆวันนี้อยากจะกรรมการชิมดูว่ามันร้อยเด็ดขนาดไหนนะครับดูดูถาทิ้งมันนี่แม้จะรู้ไหมนะแต่ใจเกินร้อยเนี่ยเนี่ย รับรองได้
ลำเบือนไม่จะตันว่าแก้ดีที่นะคะเริ่มแล้วนะคะ แต่ละทีมดูเวลาด้วยนะคะเสร็จเร็วก็โดนหักคะแนนนะ นะคะก็จะโดนหักคะแนนในเรื่องของเวลานะจ๊ะค่ะลองเริ่มไปไกลเรื่องเลยค่ะแกงตีแกงตี ไก่บ้านหน้าตาดีมากอันตรายอย่างแน่นอนนะคะ ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วนะคะกรรมการจะลุกจะเดินจะนั่งนะคะได้เลยนะคะกรรมการนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งสองพันบาทค่ะไม่กระบอกแก้ตำท้ายไปรับรางวัลอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ <laughs> โชว์ตั้งแต่ผู้ใหญ่เป็นต้นไปเลยโดค่อยนุ่ง นะคะ อ่าเดี๋ยวได้รู้กันวันนี้นะคะรองชนะเลิศอันดับสองไปเท่าไหร่ดีคะ ไม่บอกแหละ ที่การบอกเดี๋ยวรู้เสียหมด <laughs> อ่ะอีนะคะจะเป็นแบบว่าพวกน้องนาพาสุขไหมเออหรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นสวีอ่าหรือว่าจะเป็นหลังสูง เวลายังมีนะคะเวลายังมีนะคะใช้เวลานะคะให้ เอ่อพอเหมาะพอดีนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้สำหรับห่อหมกนะคะใกล้จะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดใช้เสียงสักครู่นะคะเผื่อบางท่านอาจจะใช้สมาธิในการ
แกงเร็วยิ่งกว่าเธอ เดี๋ยวจะไปถึงบ้านกล้วยก่อนนะ ได้โอเค เดี๋ยวจะไเอาในนี้ไม่ถ่ายในหม้อเลยเนี่ยเปิดฝาเปิดฝาค่ะ
โอ้ โอ้ มากราบทุกท่านนี่แหละในงานดี ไว้ ไว้ และในงานนี้ เรามากราบทุกท่านกันในงานนี้ บ้านหอยจ้า จ้า งานนี้ นี่เป็นโอกาสดีเสียนักหนา นักหนา ในและโอกาสดี ใช่แล้ว เป็นนักหนาเรา